ในการใช้งาน Total Station C ห้า นะครับ หน้าจอโปรแกรมเริ่มต้นจะเป็นดังรูปนี้ เริ่มจากการสร้าง job ให้เราไปที่คำสั่ง job ครับ เลือก New Job หลังจากนั้นตั้งชื่อ job ของเรา เราสามารถเรียกคีย์บอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ได้ด้วยคำสั่งด้านบนนะครับ หลังจากตั้งชื่อ job เสร็จแล้วให้เรามาเซตค่า coordinate system และค่าหน่วยที่เราต้องการใช้งาน ให้เรากด accept ครับ อ่า job ของเราจะสร้างเรียบร้อย เราสามารถดูชื่อ job ของเราได้ด้านบนนี้ หลังจากเราสร้าง job เสร็จแล้วนะครับ ในการรังวัดสำรวจเก็บข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นทั้งค่าพิกัด ระยะทางนะครับ เราสามารถเลือกคำสั่ง measure ครับ เราจะต้องตั้งค่าจุดตั้งกล้องก่อนด้วยคำสั่ง station setup ครับ อ่า เราตั้งชื่อจุดตั้งกล้องของเรา เราเลือกคำสั่ง key in ครับ ใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้อง หากเราต้องการให้จุดที่เราตั้งกล้องเป็นจุด control point เราสามารถติ๊กถูกได้ที่ช่อง หลังจากนั้นเรากด store ค่าเก็บไว้ครับ อ่า ใส่ความสูงของกล้องของเรา หลังจากนั้นตัวกล้องจะให้เราจะทำการใส่ค่า backsight นะครับ เราก็ใส่ชื่อจุดลงไป ด้วยคำสั่ง key in นะครับ ใส่ค่าพิกัด store ค่าเก็บไว้ครับ ค่าความสูงของ backsight หลังจากนั้นให้เราทำการกดรังวัดเพื่อเช็คข้อมูล หลังจากนั้นเราทำการ store ค่าเก็บไว้ การตั้งค่าจุดตั้งกล้องก็จะเสร็จเท่านี้นะครับ หากเราต้องการทำการรังวัดให้เรากดคำสั่ง measure ครับ เลือก measure topo ใส่ชื่อจุดที่เราต้องการ หลังจากนั้นให้เรากด measure ได้เลยนะครับ ในตัวแสดงผลเราสามารถเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลได้ที่ลูกศรด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ถ้าเราโอเคแล้วให้เรา store ค่าเก็บไว้ อ่า เรียบร้อยนะครับ ฟังก์ชัน Stake Out นะครับ เป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการหาจุด หรือการวางผังนะครับ โดยข้อมูลจะต้องอยู่ในตัวกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับ กดฟังก์ชัน Stake Out เลือก Point ครับ คลิกคำสั่ง Add ด้านล่างนะครับ Select from list บรรทัดที่สองครับ อ่า เราเลือกเราให้เราติ๊กถูกตรงจุดที่เราต้องการ กด Stake Out ได้เลย แล้วเราหมุนกล้องไปตามที่ตัวกล้องมันบอกนะครับ ตามลูกศรสีดำ หากเราหมุนเข้าใกล้ตรงจุดกลางแล้ว มันจะขึ้นเป็นลูกศรสีขาวตรงจุดสีขาวให้นะครับ อันนี้จะเป็นการจบการทำงานเรียบร้อยในฟังก์ชัน Stake Out การโอนถ่ายไฟล์ข้อมูลจากกล้อง Total Station เพื่อไปใช้งานในโปรแกรมอื่นนะครับ เช่นไฟล์ ซี เอส วี หรือไฟล์ AutoCAD ให้เราเลือกที่คำสั่ง Job Import and Export ครับ หากเราต้องการโอนถ่ายเป็นไฟล์ ซี เอส วี ให้เลือกคำสั่ง Export Fixed Format ไฟล์ Format เลือกเป็น ซี เอส วี นะครับ กด Accept เลือก All Point จากนั้นไฟล์จะโอนถ่ายเรียบร้อยแล้ว ไฟล์ที่เราโอนถ่ายไปนั้น เราจะอยู่ที่ Trimble Access ไฟล์ Trimble นะครับผม ให้เราคลิกค้างที่ชื่อที่เราโอนถ่ายมา เลือก Copy หลังจากนั้นให้คลิกที่รูปโฟลเดอร์ตรงนี้ด้านบนนะครับผม คลิกอีกทีหนึ่ง หากฮาร์ดดิสก์ของเราเชื่อมต่อกับตัวกล้องได้แล้วนั้น มันจะขึ้นคำว่าฮาร์ดดิสก์ให้เราเลือก หลังจากนั้นให้เรากดค้างตรงช่องว่าง แล้วกด Paste นะครับ อ่า เท่านี้ไฟล์ก็จะเรียบร้อย เรียบมาที่แฟลชไดรฟ์เราเรียบร้อยแล้ว การโอนถ่ายข้อมูลจากกล้อง Total Station ให้เป็นไฟล์ AutoCAD นะครับ ให้เราเลือกที่คำสั่ง Job Import and Export ครับ หากเป็นคำสั่งที่เราจะโอนถ่ายเป็นไฟล์ AutoCAD ให้เราเลือก Export Custom Format นะครับ ไฟล์ Format เลือกเป็น ดี เอ็กซ์ เอฟ Accept ครับ อ่า รอประมวลผลสักครู่ เท่านี้ไฟล์ที่เราโอนถ่ายไปก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ Trimble เช่นเคยนะครับผม อ่า คลิก Trimble Access ครับ ไฟล์ Trimble ครับ หลังจากนั้นให้เราคลิกค้างที่ไฟล์ ดี เอ็กซ์ เอฟ เหมือนเดิม และเลือกคำสั่ง Copy คลิกที่คำโฟลเดอร์ด้านบน ถ้าแฟลชไดรฟ์ของเราเชื่อมต่อกับกล้อง Total Station มีปัญหาจะขึ้นคำว่า Hard Disk นะครับผม เราคลิกค้างที่ช่องว่างและเลือกคำสั่ง paste ได้เลยนะครับผมไฟล์ก็จะมาอยู่ในแฟลชไดรฟ์ของเราเรียบร้อย ในส่วนของการลบ job นะครับ ให้เราไปที่คำสั่ง job เลือกคำสั่ง open job ครับ เราเลือกไฟล์ที่เราต้องการลบ เรากดรูปถังขยะด้านบนตรงนี้ได้เลย แต่เราไม่สามารถลบ job ที่เราเปิดใช้งานอยู่ได้